Morning วันนี้ก็วันที่สามนะครับนี่ ก็ทุกคนอ่ะลงมาซื้อสตาร์บัคซื้อของกินจุบจิบจุบจิบกันแล้ว ซึ่งตอนนี้อยู่ไหนกันเอ่ย
น่าอยู่สตาร์บัคมาเราอยู่สตาร์บัค
สตาร์บัคเห็นปะ อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูสตาร์บัค
นี่
ไม่ถ่ายคลิปฉันเหรอ
ถ่ายความไปก่อน
ตอนนี้อยู่ในรถบัสนะคะกำลังจะเดินทางไปตลาดปลานะครับนี่ ทุกคนก็คือนั่งอยู่ตรงโน้นนี่มามาอ่ะ ก็เดี๋ยวจะไปทานซูชิกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกซาชิมิซูชิต่างๆ เพราะว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่ามันดีมากแล้วราคามันแบบ สบายกระเป๋าแบบสุดๆ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะนี่นะครับบรรยากาศเมืองไทเปในวันนี้นะ ถือว่าเป็นวันที่ดีมาก หลังจากที่มาแล้วสองวันก็คือเป็นแบบฝนตกร้อนอบอ้าวนู่นนั่นนู่นนี่อากาศเปลี่ยนแปลงไปเยอะเวอร์ แล้วก็บรรยากาศแบบเมืองอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีความแบบผสมผสานแบบเยอะแยะไปหมดอ่ะเนี่ยตึกบางทีมันก็จะคล้ายๆแบบฮ่องกงมีความเวียดนามบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนผสมผสานอะเหมือนได้อิทธิพลมาจากแบบ ญี่ปุ่นเกาหลีด้วยอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็มีความ mix mix อยู่ ก็ถือว่าแบบเออแต่ละย่านมันก็มีความแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยจ้าวันนี้ชีใส่แบบกี่เพ้านี้มีความลับใช่ไหมมาจ้า เออ สวยฉ่ำทุกวัน นี่ทุกคนแล้ววันนี้ก็คือใส่กางเกงใหม่จ้ารองเท้าใหม่ด้วย นี่น่ารักไหม รุ่นบอสตันนะครับของ Birkenstock ซึ่งจริง Birkenstock ที่เนี่ยคือถูกมากตามเสียงลือเสียงเล่าอ้างเวอร์ เพราะว่าคือมันมีโปรเอยอะไรเอยลดราคาอีกอะไรเงี้ยก็คือดีถูกมากจริง ๆ ครับ ถึงแล้ว finally เดินไปดูกันนะจ๊ะ ยับได้ไหม
เหนื่อย ร้อน
กินอะไรบ้าง plan ยัง
กินทุกอย่างกินทูน่าอูนิ โอตาเตะ
โอ้
กินหมดอ่ะ
ปลาทูอ่ะปลาดุก
ไม่กินไม่มี ไม่มีปลาโด
ทุกคน ปลาไหลมอเล่หรอสงสารน้องอยู่เหมือนกันนะ อืม ไปกันหมดแล้ว ไปจ้า ก็คือแบบอลังการอยู่นะ ปารังก้าปารังกี้อยู่ วันนี้คนไม่เยอะด้วยนะคะ เพราะว่าตรงกับวันจันทร์ ฮาเป ขอถอนคำพูดคนเยอะแล้ว <laughs> ข้างนอกน้อยข้างในเยอะ อ๋อนางแต่งแบบน่ารักน่ารักก็มีแบบ decoration นั่นนู่นนี่ให้มันดูแบบไม่ได้เป็นตลาดปลาจ๋าอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคเลย เยี่ยม นี่ทุกคนอูนิแบบจุกๆแบบฉ่ำใจ คนละแพ็คไปเลยเจ็ดกล่อง ก็กล่องหนึ่งก็คือประมาณแบบเจ็ดร้อยอ่ะอ่ะหนึ่งร้อยกรัมเจ็ดร้อยบาท นำมาเป็นบ่อเลยจริงๆเนี่ย คือแบบน้องดิ้นทุกตัวมีลมหายใจทุกตัวเลย อาบาโลนอาบากิวเท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบ
อาบาโลนถูกจังเลย
ใช่หนูกินไหมล่ะ
ใช่ เอาให้เขาย่างไหม
แล้วอย่างนี้มันก็ต้องเขาจะไปย่างไปแล่ให้เราไหมอ่ะ
ใช่ อาบาโลนถูกมาก
อันนี้ อ่า king crab อันนั้นก็จะเป็นพวกกล่องกล่องไหนน้องน้องโชว์หน่อยสิ นี่กล่องเท่าไหร่จ๊ะ
สามร้อยเก้าสิบ
อันนี้สามร้อยเก้าสิบคำโตคำใหญ่อยู่นะก็คือกินคนหนึ่งก็คือจุกใจอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ ครีมชีสเนี่ย
นี่อันนี้เป็นอะไรเมนไทโกะ ในส่วนของซาชิมิก็คือถูกมากมีแซลมอนมีทูน่าอะไรอย่างเงี้ยกล่องหนึ่งสามสี่ร้อยบาทนะครับก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดอันนี้ก็คือ หน้าอีท นี่ชอบกินมากไข่แซลมอนน่า อีคุระเยอะจริงจ้าถอนคำพูดรอบสองจ้าคนเยอะมากจ้านี่นี่โซนในตำนานอีกหนึ่งร้านแล้วอยากจะกินชูโทโร่นางจะแล่ตรงนี้เลยเนี่ยแหละอยู่โซนตรงเนี้ย ไหนเธอ
เอาไหมอาบาโลนอุนิ
อ๋ออาบาโลนอูนี่เออแพ็คนี้ก็ดี่นะแล้วก็มีโฮทาเตะ
โอโทโร โฮตาเตะ เฮ้ยแพ็คนี้คือเลิศมากแพ็คนี้คือเลิศ
สองพันแปดสิบ ประมาณตีเป็นเงินไทยประมาณสักสองพันสามร้อยบาทอะไรเงี้ย
ใช่เลิศมาก
ดีอ่ะนี่ทุกคนเชฟก็จะทำแบบนี้ช่ำๆนี่ คนเยอะนะนี่ดูดินี่ช่ำๆ ทุกคนพวก appetizer อ่ะคือนางให้มาจุกใจมากเลยนะเนี่ยซุปก็คือเป็นเรื่องเป็นราว ส่วนส่วนอันเนี้ยก็คือดีมาก เล้งกินกันไปแล้วเล้งเพิ่งถ่ายอ่ะคือทูน่าคือแบบ เนื้อน้องจุยส์มากอ่ะดูดินี่ส่วนน้องจุ้งก็คือเป็น appetizer เหมือนกันทุกคนฉ่ำมงมากดูดิ ดีไปหมดโอ้ยตอนนี้เราต้องมาเป่ายิงฉุบแย่งอูนิกันนะจ๊ะ
เฮ้ยแล้ว แม่ถ่ายรูป
มันคือมันยืดๆไม่ใช่น้ำลายเลยนะมันเป็นเหมือนนัตโตะอ่ะเนี่ยมันเป็นเหมือนเนี่ย เดี๋ยวทุกคนแบบเฮ้ยน้ำยืดหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ นี่ทุกคนมันก็เป็นเซตแบบนี้กินอะไรก่อนเดี๋ยวกินนี่ละกันนี่
อืม
นี่ แล้วเราก็แบบเป็นแบบ feel แบบยืนกิน นี่ ฮะ อืม อืม
เป็นไง
อร่อยหมดเลยอร่อยมากทุกออเดอร์ก็คือดีหมดเลยทุกคน น้องเฮดนึงอ่ะราคาไม่แพงเลย อืม เดี๋ยวชิมซุปก่อนซุปมิโซะ อืม อืม
ขอชิมซุปมิโซะกัน
แซลมอน อืม อืม
อืม
อืม
ซุปมิโซะอร่อย
เนื้อแซลมอนเหมือนมันใส่อะไรแบบเลมอนเปรี้ยวๆด้วยอ่ะ ดีมาก อร่อย อืม ใช้ได้เลยอ่ะ
อร่อย แล้วราคาถูกกว่าญี่ปุ่น
ไหนลอง ลองชิมปลาก่อน
ไอ้ไม่ถูกกว่าญี่ปุ่นพอๆกับญี่ปุ่น
อืม
บางที่อ่ะญี่ปุ่นแพงกว่าด้วยถ้าเป็นบางอืม
บางอย่างก็รู้สึกว่าถูกกว่าญี่ปุ่นด้วยนะเพราะว่า อาหารที่เนี่ย คือ มันราคาดีจริงๆอ่ะราคาถูกมากอย่างเงี้ย
กินปลาแดง
แล้วก็ ถูกกว่าบ้านเราด้วยจริงๆนะเพราะว่าซูชิซาซิมิอะไรเงี้ยเนาะเพราะอย่างเป็นแบบเนี่ย
ทุกคน
ดูดิอืม
ก็คือ
อืม จุยๆอ่ะ
อืม เหนียว
จุยอ่ะ
เหมือนปลายังไม่ตายแล้วนะ
ถ้าปลาน้องดิ้นจริงๆอ่ะที่เนี่ยก็คือดีไปหมดเลยอ่ะเออเดี๋ยวกินตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะออกไป
น้องจะเด้นละ
ฟ้าข้างนอกต่อด้วยเพราะมันจะมีเป็นแบบบล็อกๆกองๆอีกอะไรเงี้ยมีหลายร้านเลยน่ากินเดี๋ยวเราไปชิมข้างนอกกันต่อนะจ๊ะ
อืม
ทุกคนตลกมากเป็นซูชิซาลามี่ไม่มีใครกินเลยจ้า ฉันเอง ไม่มีใครกินหรอ ซาลามี่อร่อยก็เหมือนกินซาลามี่กับข้าวอ่ะ อืม
อืม
อืมแซลมอนตาชา
อืม
ตาชากิ
อร่อย
อืมดี
แล้วก็อันนี้คือราคาดีมาก มันร้อยกรัมอ่ะหกร้อยสามสิบเก้าประมาณเจ็ดร้อยบาทนะเงินไทยถ้วนเจ็ดร้อยบาท
ใช่ เออ ใช่
ซึ่งที่ไทยอ่ะร้อยกรัมอ่ะเป็น fresh อูนินะอันนี้เกรด fresh อูนิก็ประมาณเกรดกลางๆที่ไทยประมาณสามพันอ่ะหลักพันแน่นอนสาม
เนาะ ก็มีประมาณแบบ สองพัน up อะไรเงี้ย อีสมารุอวยมากทุกคนนี่เมื่อกี้สั่งไปหนึ่งชิ้นชิ้นหนามาก
ดูดิปูถูกมากเลยอ่ะปูค่ะแล้วประมาณเจ็ดร้อยที่ไทยมีประมาณแบบ
ชิ้นประมาณแบบ สองร้อยกว่าบาท ได้แล้วนี่เท่าไหร่ดูชิ
เฉียด หนึ่งห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบตอนนี้ก็คืออยากจะกินกับสาเกด้วยก็คือเลือกไม่ถูกเอาฟ้าหรือเอาขาวดีอ่ะคนไหนดีอ่ะเลือกไม่ถูกฟ้าแล้วกันเนาะ เนาะรีวิวซิว่าในบาสเกตเรามีอะไรบ้างจ๊ะ
อันนี้ก็จะเป็นทูน่าชูโทโร่
ชูโทโร่ใช่ป่ะสามร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อชูโทโร่ถูกมาก
ข้าวห้าสิบห้าบาท
ข้าวอ่ะ อันนี้อะไร
อันนั้นอะไรอ่ะเนื้อตุ๋นมั้ง
เนื้อตุ๋นเออเนื้อตุ๋น
ของคุณ คุณของไอตีร้อยแปดสิบ
อันนี้เขาอุ่นมาแล้วแล้วก็หมู
อันนั้นหมู
เตอร์กินเตอร์หนักเตอร์หนักแบบว่า
นี่แซลมอน
beef กระเพาะเออแซลมอน
แล้วก็อูนิ อูนิมีสองบล็อกใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็มีไข่ตุ๋น
เออ แล้วก็มีข้าว
ซีฟู้ด
เออ
แล้วก็
แล้วก็มีสาเก
อันนี้สองเลย
เดี๋ยวไปชิมก่อนว่านางฉ่ำแค่ไหนแล้วเราค่อยออกมาเติม
ทุกคน
นี่ทุกคนที่ได้มาจากอันนี้รอบแรกนะครับในการช้อปปิ้งซูเปอร์เดี๋ยวเราจะอาจจะมีแบบต่อรอบสอง <laughs> เดี๋ยวขอชิมก่อนว่าเป็นยังไงไหนเป็นไงพักพวกฉ่ำไหมตีเป็นไงอูนิ
ไปจ้า
โบป่ะ โบ
ค่ะ
อ่ะน้องแพรไหน
ชิม
ชิมเจ๊
อืม
เดี๋ยวเอา
ฮะ
เดี๋ยวเอามา
ไอ้ยา ไอ้ยา <laughs> ตีละให้เขาหน่อย เออ นี่จ้า อืม
ช่วยหน่อย
อืม อืม อืม
ดีไหม
อืม
เป็นไง
อืม
โอ้
อืม
ไหนใส่ซอยซอสจริงเลย
หนูชิมเร็ว
มันมันหักมาแล้วด้วย
ดีมากมากเลยอ่ะ
ดู
ครีมมี่มาก
เอาใส่ใส่แป๊บนึง ใส่ใส่ช้อนก่อน
อืม
โอเค นี่
อืม
อ่า
อร่อยมากอ่ะ เข้าไปสี่กล่องแน่ๆ
สาหร่ายมันมีน้อย
โอ
นึกว่าจะเยอะ
้
อร่อยมาก
แพ็คหนึ่งมีนิดเดียวเองสาหร่าย
อ๋อ
ฮะ
อืม
เอาไปใส่
อืม ไอ้ยะ อืม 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 จุ่มไปเลยสิจ๊ะ อ้าว
เป็นไง
อืม อืม เอ้าเขาลืมใส่อูนี่
ใส่ปลาด้วย
อ้าว
นึกว่าจะใส่มาให้เขาแล้ว
ไม่ได้ใส่เห็นมันใกล้ๆอะไรไง
อ่ะ อืม อืม
ไม่หยิบ
อืม นี่ อืม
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 มาบางอ่ะโอเค
อืม
พี่ตอมกินเลยพี่ตอมยังไม่ได้กินเลย
ที่กินแล้ว
อืม อืม
ขอบคุณค่ะ
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย
ทุกคนสรุปเลิศอยู่เลือกมาถูกอยู่นะแบบ รสชาติมันไม่ได้แบบ dry มากอะไรเงี้ยกำลังดีเลย นี่จ้า
รสชาติมันดีนะแต่หนังมันเหนียว
จิ้มน้ำจิ้มอ่ะ
โอ้ ว้าว ถึงแล้ว ตอนนี้กำลังสร้าง feeling ให้ทุกคนอยู่ เพราะทุกคนอ่ะร้อนฉ่ำ ทุกคนสวยอยู่นะคือมีความแบบผสมผสานน่ะ เนี่ยข้างหน้านั้นก็จะเป็นแบบอิฐเทาๆใช่ปะเอ้ยปูนเทาๆข้างๆจะเป็นอิฐน้ำตาล ดี ไปจ้ะขอพรอ๋อ น้องแพรอันนี้ใช่ปะที่แบบว่าขอเรื่องของความสำเร็จการงานเนาะ
ธุรกิจนักธุรกิจ การเรียนการงาน
นักธุรกิจการเรียนการงานความสำเร็จต่างๆในชีวิตทุกคนมาเลยจ้ะชื่อวัดว่า ซิงเทียนปะ ซิงเทียน ไปจ้า ความสำเร็จ successful work อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับ
กินเสร็จเราก็จะมามูกันต่อนะจ๊ะอุ้ยฉันเหยียบฉันเหยียบ
ไปจ้ะโม อ๋อได้ได้
อันนี้วัดความดันเหรอ
เขาไม่โกรธเขาไม่โกรธ
วัดความดันอ่ะ
คนวัดก็คือดีก็คือฉ่ำนี่ คือมีหมดสี่จุดขอพรไปแล้วนะครับก็คือแบบเออยังไม่อยากเข้าไปถ่ายข้างในไงเพราะว่าเขาก็ขอพรกันเนาะเราก็มาถ่ายข้างนอกละกันอะไรเงี้ยนะครับให้ทุกคนดูประมาณ feel feel นี้นะครับก็ขอเรื่องการงานอะไรเงี้ยนี่ทุกคนตรงนู้นจ้าจะมีคุณป้าที่เขาเหมือนเป็นนักพรตเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละเขาก็จะมีการทำแบบพิธีแบบเอาธูปมาแล้วก็สวดมนต์ให้เราอย่างเงี้ยเหมือนแบบ for แบบ health อะไรเงี้ยให้เรานอนหลับฝันดีสุขภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยเมื่อกี้นึงก็ไปทำมันแล้วแหละ พวกน้องๆกับมามาก็คือทำอยู่ตรงนู้นกันอะไรเงี้ยนะครับใครมาก็แวะมาทำกันด้วยนะน่าจะกุดว่าอะไรนะไม่สบายใจฝันร้าย
ไม่สบายใจฝันร้ายเจ็บไข้สามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากตัวได้ค่ะ
เจ็บไข้ เออ เหมือนมาเติมเมลาโทนินเข้าเส้นอะไรเงี้ยนะครับทุกคนก็คือใครมาเออ
เหมือนเติมพลังอ่ะตอนตื่นมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆด้วย
ใช่
ปังไม่ไหว นี่ทุกคนอันนี้คือโนหนึ่งมากเลยนะ อร่อยมาก คือน้องเล้งบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบโคยเตะมาซื้อสูตรไปนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะ แต่ก็คือแบบดีมากๆ คือร้อยแบบ รสชาตินมเออชาคือโคยเตะเลย แต่ตัวไข่มุก bubble อ่ะมันจะเม็ดใหญ่ลูกใหญ่กว่า ซึ่งอร่อยเหมือนกัน คือใครมาชิมนะ อันนี้คือดีเลย อันนี้คือชอบมาก แล้วก็ราคาถูกมากๆด้วย แก้วละ สี่สิบห้าเอง คนเรามา Birkenstock อีกแล้วจ้า คือทริปนี้ทริปล่าคู่นี้น่ารักมากเลยเล้งอยากได้อ่ะ เนี่ยเบามากด้วย สามพันสี่ เข้ามาเจอร้านขนมปังเบเกอรี่คือดีมาก
เฮ้ยอันนี้ดูแบบ
น่ากินสุดๆ อันนี้มันเป็นไส้
ดู soft อ่ะไส้มะม่วง
ไส้มะม่วง
ดู soft อันนี้ไส้เผือกเธอไม่กินเผือกเหรอ
แต่เราต้องรีบกินนะเพราะว่าเราอ่ะเดินทั้งวันอ่ะมันจะแบบมันต้องอยู่ที่เย็นไง อืม มันเยอะอ่ะ
กินรีบ
ทุกคนน่ากินหมดเลย อันไหนโนหนึ่งน้อง อุ้ย น่าจะเป็นแบบครีมชีสเหรอ ไม่ใช่ป่ะ หรือขนมปังเนยสดป่ะ
Salted butter roll
เออ เนี่ย คล้ายๆขนมปังเนยสดป่ะ
จริง
โดนัทอันหนึ่งพอ
โอเค
อุ้ยนี่ก็น่ากิน อุ้ยดูดิทุกคน มันฉ่ำมงอ่ะ แล้วตอนนี้นะครับเลงก็เปิดวาร์ปมาที่เหล่าเหอจ้า ก็กำลังจะมาเดินเล่นย่านนี้ดูนะครับ มันเป็นเหมือนแบบ night market แต่เราก็มาตอนกลางวันเพราะว่าคืนนี้เราไม่ได้มีเวลามาไงเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เราก็ไปเก็บตกแถวแบบซีเหมือนนู่นนั่นนี่แบบพวกร้านอาหาร แล้วก็ร้านขนมที่เราอยากจะกินกันอีกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เออเลยมาตรงนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะบินกลับแล้วนะจ๊ะนี่จ้าเนี่ยทุกคนเขากำลังตั้งร้านกันน่ะ เรามาเร็วไปอ่ะ แต่เราก็คือแบบ เออ เผื่อเดี๋ยวเราเดินเล่นแถวนี้ก่อนเผื่อเขาแบบว่าจัดร้านเสร็จจะได้แบบเออชิมอะไรสักหน่อย นี่ทุกคนตามล่า
เขาวางกันอย่างเงี้ยวางกันแบบมีราคาเลย
เอ้ย ทุกคนมันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แบบมาต้องซื้ออะเล้งได้ไปสองคู่แล้วอะเนี่ย
สีเดียวกันเลยมาเอาสีเดียวกันเธอเลยถ้ามาเอา
เนี่ย ไหน คอเดียวกันอยู่ เออ โดน โดนหมด โดนหมดทุกคน ทุกคนมันถูกจริง ๆ แต่ต้องเป็นรุ่นที่มันเป็นแบบ seasonal อย่างเงี้ย รุ่นเซลล์อย่างเงี้ย มันตกคู่ละพันกว่าบาท เก้าร้อยพันหนึ่งก็มี จนไปถึงแบบสองพันอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม คือราคาดีหมดเลยแล้วในร้านมันก็มีพวกของเซลล์อีกข้างในอีกประมาณนิดนึง ก็น่ารักอุ้ยนี่น่ารักดีอ่ะ อันนี้ลายน่ารักอ่ะ
เอออะไรอะไร
เออ มันเป็นเหมือนเนี่ย
Uh, this one only forty and forty-one.
กราฟิก อ๋อ
Forty forty one
รุ่นฟลอริดาด้วย รุ่นบ้านเรา
เออ
นี่ก็น่ารัก อยากได้อีกแล้วอ่ะ คู่นี้น่ารักอ่ะ ตายคนสีไหนดีอ่ะ สีฟ้ากับขาวอะไรก็อยากได้อ่ะ เนี่ย อันนี้มันเป็นน้ำเงินดำ ไม่งั้นนี่ซื้อคู่ที่สามแล้วนะ <laughs> ทริปนี้ได้กี่คู่นะ เมสาม เตอร์ไม่เอา ต่อไม่เอา จุ่มหนึ่ง น้องแพรกำลังจะคู่เท่าไหร่แล้วอะ ของชั้นสามแล้วก็ตอมมีซื้อให้น้องน้องเตยหนึ่งคู่ แล้วก็ มีซื้อให้โอ พี่เล้งอีกหนึ่งคู่แต่เล้งได้สามจ้ะตอนนี้ก็คือ top form กับน้องกับเมย์สองคน ว่าจะไม่เอาไม่เอาก็คือเอาไปเรื่อยเลย เรามันทัวร์ Birkenstock อยู่แล้วเพราะว่าราคาดีมากจริงๆเนี่ย
ช็อปเลยเราทัวร์ไบเคน พาไปทุกช็อป ตามหาทุกช็อป
ก็เล็งว่าจะไม่ซื้อไม่ซื้อมันซื้อสามคู่เลยอ่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าแบบน่ารักไปหมด
คือไปเที่ยวไปเที่ยวที่ย่านไหนปุ๊บเราก็จะดูก่อนเลยว่ามีไบเคนไหม
อันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารัก ใช่ ใช่
ก็ไปก่อน
ดีมากน้องแพรเอาไม่เอาเอาไม่เอาก็เอามาเลยจ้ะอีกสองคู่จบ
สีส้มแซลมอนน่ารักไหม
เท่ากับสามสาม นี่เนี่ยของเล้งเห็นป่ะพอใส่เปลี่ยนเลย มัน look แบบดูเป็นแบบยุ่นยุนอยู่ไง ใส่กับ cargo pants ก็คือดีมากๆทุกคน น่ารัก รุ่นนี้เล้งใส่อยู่ชื่อว่าฟลอริดานะครับในที่สุดคุณนายก็ได้แล้วอืม
มันชนขอบปะน้องแอ
เด
ชนปะ
เป็นรุ่น soft นะครับข้างในมันจะ soft แล้วก็เป็น
ถ้าชนก็ไม่ได้นะพี่ว่าเดี๋ยวใส่แล้วมันเจ็บ
glitter
แล้วก็นี่แหละเหมาะกับเท้าม้า
น่ารักนี่ทุกคนคนเริ่มมาเดินแล้วนะ เพราะว่าร้านเนี่ยเขาเริ่มเปิดกันแล้วแหละ นะครับ แต่ก็ยังไม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม นี่ทุกคนน้องเล้งไปเดินซื้อมามันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบแป้งข้างนอกแล้วไส้ข้างในน่าจะเป็นหมูอะไรสักอย่างอ่ะ เนี่ยแล้วมันอบด้วยโอ่งจ้า คนต่อคิวเต็มเลยใช่ไหมหนู นี่
มิชลินด้วย
ได้มิชลินด้วยตีบอก นี่คนเดี๋ยวชิม
ม้านี่ฝรั่ง
อืม มันเป็นแป้ง
ฝรั่ง
อ๋อ แป้งข้างในเป็นไส้หมูแล้วก็มีต้นเขาเรียกอะไรต้นหอมป่ะ
ใช่
อืมอ๋อ คล้ายๆ
กุ้ยช่าย
texture เหมือน เหมือนซาลาเปาผสมกุ้ยช่ายเออ
กุ้ยช่ายทอด นะ
เหมือนบ้าน
เพราะว่ามันเอาไปทอดคล้ายๆกุ้ยช่ายที่ลูกใหญ่มันมี
อืม เนี่ย
แต่ว่ามีแป้งอยู่ข้างใน
อืม อร่อยดี นี่ ทุกคนเขาเริ่มแล้ว ปลาหมึกเอยอะไรเอยแต่นี่เดี๋ยวก็จะกลับมาซื้อ อ๋อ นี่นี่นี่จ้ะ อันนี้โคตรสุด เมื่อกี้ที่น้องเล้งซื้อมาอร่อยมาก นี่
อันที่สี่ spicy คืออันนี้
เอา spicy อ่ะ
นี่เรามาอันนี้เอง
เอาเราต้องมาเหยาะเองเหรอ
เออเอาเท่าไหร่เออเท่าไหร่
สี่ไง four
four spicy
อืม
นายหยอดให้นะ
เขาจะย่างแบบนี้
ไม่หยอด
อร่อยมาก จริงมันจะเป็นแบบนุ่มๆนะจ๊ะเนาะดีมากเลยอ่ะ
มันเป็นเหมือนหนังอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ยัดลงไปอ่ะในหนัง
อืม นี่เรากำลังสั่ง shrimp roll เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่มันก็เป็นของแบบ ของทอดสำหรับเด็กๆอย่างเรา นี่ เดี๋ยวมาดูกันจ้า นี่ น่ากินอยู่นะปลาจ่าเดี๋ยวไปชิมกันครับ
เซเซีย
ร้อนแน่พองแน่ อืม
ฟังไหม
อืม
เวลาภาพผมเขา
โอเค
เป็นไง
อืม เหมือนอะไรบ้าง เหมือนแบบ
หอยจ้อ
ใช่เขากำลังจะพูดหอยจอ
หอยจ้อ
เขาเป็นหอยจ้อที่กุ้งกรอบ กุ้งแน่นหอยจ้อ
หอยจ้อนี่ทุกคนมาซื้อแก้วสตาร์บัคอันนี้เป็นแบบไต้หวัน exclusive edition จ้ะเป็นผู้เฒ่าจันทรา
น่ารักมาก
ว่าจะเลิกแบบสะสมแล้วนะแต่ก็คือไม่เลิกก็คือจะอยู่เรื่อยๆนี่ทุกคนมันคืออันนี้แล้วก็จะมีอ่านนี่ผู้เฒ่าจันทราที่ยังซื้อไปมีนาจาแล้วก็มีหมาโจ้นี่ น่ารักมากๆเนี่ยว่าจะเลิกซื้อก็ไม่ได้เห็นแล้วก็คืออดไม่ได้ตลอดเลยร้านนี้น่ากินมากทุกคนเหมือนเป็นแบบข้าวผัดไข่ ดีมากอ่ะ อยากอีสอ่ะเดี๋ยวเรียกทุกคนมากินดีกว่า นี่ทุกคนมาแล้วสรุปเราก็คือมากินนะจ๊ะเพราะว่าน่ากินมากอันนี้เหมือนเป็นขนมผักกาดบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เหมือนเป็น feel แบบผักบุ้งเวอร์เราก็ข้าวผัด
ใช่
ข้าวหมูหวาน <laughs> แล้วก็ลูกชิ้นจัมโบ้
ใส่สะอาด
ไข่ดาวของน้องตีเดี๋ยวเราเหลืออืม oyster omelette ก็คือเหมือนเป็นแบบ
อันนี้ ไข่ดาวนี้เขาต้องทอดแบบว่า
feel หอยทอดอีกสองจาน
ทอดแบบด้านๆนิดนึงด้านๆเหมือนแพนเค้กใช่เหมือนไข่ดาวแพนเค้ก
ใช่ มันไม่ได้แบบ sunny side up อะก็คือแบบ ทอดเอา feel แล้วโยนเลยปึ้มอ่ะ
อันนี้ผัดฟักแมว
เริ่มเลยเหรอ
ใช่อันนั้นอร่อย
ไอ้ขาหมูอ่ะ
ใช่
อืม
แต่ไก่ไม่ค่อยแต่พี่จำได้ว่าหมูอร่อยกว่า
โอ้โห
อันนี้อร่อย
ไม่ได้สั่งไข่พะโล้ดำเหรอ
ไม่พี่ ไม่ไม่ได้สั่ง
เป็นไงชิมดิ
ไม่อร่อย
มาถึงไต้หวันแล้ว
อือหือ อืม
ค่ะนะจ๊ะเรามาลองชิมจ้ะ
โอ้หั่นให้ด้วยเหรอ อร่อยมาก
ชอบไหม
Very good
อร่อยมาก ไม่เสียหลายร้านนี้นะต้องมานะอยู่ใน ซีเหมือนเนาะอืม
ใช่ค่ะ
อืมซอสอร่อยมาก
เราออกไปถ่ายข้างหน้าร้านให้ดูอีกทีว่าร้านไหนเออจริงๆเราก็ถูกมากๆหมดเนี่ยที่สั่งไปสี่ร้อยสิบห้าเหรียญเอง
อืม
เดี๋ยวมี oyster อีกสองจานด้วย เนาะ ประมาณนี้แหละอันนี้สั่งไปประมาณหกหรือเจ็ดเออเจ็ดอย่างอ่ะเออหอยทอดมาแล
ใช่ของชา อืม้
ว
อันนี้
นี่
เด็ดที่สุด
สุดยอด
อืม
ทุกคนใช้เฉาก๊วยอร่อยมากอ่ะเนี่ย
เด็ดที่สุด
ขนมประกาศคือดีอ่ะคือตาร์ เดี๋ยวชิมหอยทอด อืม อืม อืม
หอยทอดดีเนี่ย
หอยทอดก็ดีแป้งอร่อยอ่ะ อืม ให้หอยเยอะด้วยนะเนี่ย ดีมากเลย ร้านนี้รสอร่อยมากทุกคนข่าวชื่อ เนี่ยบ๊ายบาย <laughs> อร่อยมากนี่ ร้านนี้นะทุกคนดีมากมากินนะ เมื่อกี้ที่สั่งไปแบบ สี่ร้อยสิบห้า เจ็ดอย่างอ่ะ ถูกสุดๆ แล้วอะไรรู้สึกว่าแบบเอาไปแค่อันเดียวมันไม่ครบคอลเลกชัน ก็เลยจะเอากลับมาเอาหมาโจ้กับนาจาด้วย ให้ครบเซตอ่ะเพราะด้วยความที่นางเขียนดูดิ exclusive ไง เราก็ต้องจัดให้ครบ น่ารักมากจริงดิ <laughs> คิวคิวโตเย่เรียบร้อยครบทั้งหมดสามใบแล้วจ้า ตัวยุอยู่นี่ <laughs>
ครบสามเทพ
ครบจ้าสามเทพ สามวันติดจ้าชอบจริง <laughs> ชอบแบบสุด สามวันแบบฉ่ำของจริงจ้า นี่ <laughs> ซิงฟูฉาง นี่นะครับ ก่อนบินกลับนะครับ ก็มากินมอสเบอร์เกอร์เพราะไก่ที่มอสเบอร์เกอร์อร่อยมาก ไก่ทอดคือดี อันนี้จ้าทุกคน รถตู้ก็มารับแล้วนะครับกำลังจะกลับบ้านกันแล้วจ้า มา wrap up กันนะครับทริปไทเปไต้หวันนะครับสี่วันสามคืนของเล้งกับที่บ้านนะก็คือแบบเรายังไม่เคยมางานแล้วที่บ้านก็ยังไม่มีใครมามีแค่คุณอะตอมแล้วก็น้องแพรใช่ปะที่มากันแล้วอะไรเงี้ยเขาก็แบบเออมีของกินนู่นนั่นนี่เราก็เลยเออมากันก็คือจริงๆแล้วมันเป็นเมืองเป็นประเทศที่แบบถ้าใครชอบกินของแบบพวกหม่าล่าชาบูของกินอาชานมไข่มุกเนี่ยก็มาก็น่าจะชอบอะไรเงี้ยแต่อย่างเล้งงานหลังๆก็คือแบบเราเป็นคนชอบกินชานมไข่มุกอยู่แล้วไงแต่เราก็รู้สึกว่าแบบ เออเราก็แบบ ไม่ค่อยได้กินเยอะอะไรขนาดนั้นแล้วงานควบคุมด้วยแล้วก็แบบเออพยายามกินไม่ได้เยอะแยะมากมายไงแต่นี้ก็คือน้ำหนักขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะก็โอเคแหละแต่โดยรวมแล้วก็เป็นเมืองเป็นประเทศที่แบบอาจจะไม่ได้มีอะไรมากถ้าไม่ได้ออกไปเที่ยวแบบนอกเมืองอะไรเงี้ยนะครับเพราะในเมืองก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็เป็นเมืองแบบง่ายๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยเออเดินเดินแต่ช่วงที่เล้งมาเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่แบบ ค่อนข้างหน่อยนิดนึงคืออากาศมันร้อนมากอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ฝนตกอะไรเงี้ยอากาศเปลี่ยนแปลงแบบสุดๆเพราะจริงๆแล้วก็เป็นแบบ signature ของเมืองอยู่แล้วแหละอะไรเงี้ยก็นั่นแหละถ้าเกิดใครแบบว่าชอบเป็นสายกินชอบกินชอบอะไรเงี้ยก็ลองมาเที่ยวดูอะไรเงี้ยเรียกว่าสักประมาณแบบจริงๆมาสามวันสองคืนก็คือโอเคแล้วว่าถ้าอยู่แค่ในเมืองของไทเปนะ เนาะแล้วถ้าเกิดใครชอบเที่ยวกลางคืนอันนี้เล้งยังไม่แน่ใจนะว่ายังไงเพราะเล้งไม่ได้ไปเที่ยวไงแต่แบบพวกคุณอะตอมมาเคยมาเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็บอกว่าโอเคแต่เล้งหลังๆไม่ได้เที่ยวไง ก็เลยแบบไม่ได้ไปนะจ๊ะ ก็เนี่ยแหละน่าจะเป็นการ wrap up ประมาณนี้ ก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ก็โอเค ก็มาเช็คอินนะครับ มาแบบมาเก็บประเทศเนอะให้มันแบบว่าเออในภูมิภาคของเราอะไรเงี้ยให้มันครบๆ <laughs> ก็ขาดอยู่เนี่ยแหละนะครับ โอเคยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ทริปหน้าน่าจะพาไปฮ่องกงนะจ๊ะนี่